ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Vista วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี 2026 นั่นคือ Mercedes-Benz Gold Wing รุ่นใหม่ล่าสุดรถสปอร์ตสุดหรูที่กลับมาอีกครั้งพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะเหนือระดับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากรุ่นในตำนานอย่าง 300S แต่ถูกปรับให้เข้ากับยุคสมัยของพลังงานไฟฟ้าและการขับขี่อัจฉริยะ Mercedes-Benz Gold Wing ปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัว ประตูเปิดแบบปีกนกหรือ Gullwing Door ที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงถูกเก็บไว้ เพื่อรักษาเอกลักษณ์แห่งตำนานขณะที่โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวถังผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมเกรดพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพิ่มความสมดุลให้กับการขับขี่ทั้งบนถนนเมืองและทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Gold Wing 2026 เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะหนังนัปป้าคุณภาพสูงดีไซน์สปอร์ตกระชับสรีระผู้ขับหน้าจอสัมผัสขนาด 15 นิ้วควบคุมระบบ Infotainment ทั้งหมดรองรับการสั่งงานด้วยเสียงและระบบ Mercedes MBUX รุ่นล่าสุดที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับได้ ระบบแสง Ambient Light ปรับสีได้กว่า 64 เฉดสร้างบรรยากาศภายในรถให้พรีเมียมเหนือระดับ พร้อมเครื่องเสียงจาก Burmester 3D Surround ที่ให้คุณภาพเสียงระดับคอนเสิร์ต ด้านขุมพลัง Mercedes-Benz Gold Wing 2026 ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Dual Electric Motor ให้พละกำลังสูงสุดกว่า 680 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า 1,000 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.2 วินาทีความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ประมาณ 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 120 กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ไกลถึง 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว DC Fast Charge ที่สามารถชาร์จจาก 10-80% ได้ภายในเวลาเพียง 20 นาที ระบบกันสะเทือนของ Gold Wing รุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี Adaptive Air Suspension ที่ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนนและความเร็ว ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและมั่นคง ระบบเบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกพร้อมระบบเบรกอัจฉริยะ Brake Energy Regeneration ที่ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่เมื่อเบรก เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานสูงสุด อีกหนึ่งฟังก์ชันที่โดดเด่นคือระบบ Auto Hold ซึ่งเป็นระบบช่วยล็อกรถอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง เช่นขณะติดไฟแดงหรืออยู่บนทางลาดชัน โดยผู้ขับไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ เมื่อจะออกตัวเพียงแตะคันเร่งระบบจะปลดเบรกให้อัตโนมัติช่วยเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการขับขี่ โดยเฉพาะการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ในด้านระบบความปลอดภัย Mercedes-Benz Gold Wing 2026 ได้ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงอย่างครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ กล้อง 360 องศา และระบบตรวจจับการง่วงนอนของผู้ขับ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกการเดินทางปลอดภัยและนุ่มนวล ในส่วนขององค์การจำหน่าย Mercedes-Benz Gold Wing รุ่นปี 2026 คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในตลาดยุโรปและสหรัฐอเมริกา ก่อนขยายไปยังตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทยในช่วงปลายปีโดยจะมีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาคาดการณ์เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11-13 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือก การกลับมาของ Mercedes-Benz Gold Wing รุ่นใหม่ในปี 2026 นี้ไม่ได้เป็นเพียงการฟื้นตำนานรถสปอร์ตเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับแนวคิดแห่งอนาคตของยานยนต์ไฟฟ้าที่ผสมผสานระหว่างพลัง ประสิทธิภาพและความหรู